สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวง สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ และหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะ และหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ชาวราศีมังกรท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะ ชาวราศีมังกรทุกท่านคะมาฟังกันค่ะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบหก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงานการเงินสุขภาพความรักของท่านนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เรามาเริ่มต้นที่การงานของท่านกันก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก การงานของท่าน เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะอ่าคือพูดง่ายๆโดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะคะ วาจาเด่น การทำงานก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี งานคล่องตัวมากขึ้น ทำอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จ ปัญหาต่างๆที่ท่านนะคะ พยายามที่จะแก้ไข ท่านจะแก้ไขใน แก้ไขสำเร็จในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านในเรื่องของการทำงานด้วย ฉะนั้นนะคะ ถ้าอะไรก็ตามที่ท่านสามารถช่วยเหลือได้ก็ขอให้ท่านช่วยเหลือนะคะ เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงระยะเวลาที่ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นดูน่าเชื่อถือ คำพูดคำจาของท่านนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีอำนาจนะคะ คือพูดง่ายๆพูดอะไรออกไปคนจะเชื่อ คำพูดของท่านนั้น สามารถพูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีนะคะ พูดจาเป็นเงินเป็นทองด้วยนะ พูดเรื่องอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จนะคะค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ คนอยากเข้าหา คนอยากเข้าใกล้ คนนึกถึง ฉะนั้นท่านจะเป็นจุดดึงดูดคนให้เข้ามาหา ทั้งเรื่องของขอความช่วยเหลือและเข้ามาให้โอกาสท่านในเรื่องของการทำงาน จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาท่านในเรื่องของการงานนะคะ ท่านใดที่ทำงานกับชาวต่างชาติ ท่านใดที่ทำงาน ทำธุรกิจกับชาวต่างชาติ ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ เป็นช่วงที่ท่านจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ จะมีข่าวดีจากทางไกล ได้รับข่าวดีจากทางไกล ในช่วงระยะเวลานี้ มีดวงการเดินทาง อาจจะเป็นการเดินทางเพื่อทำงาน หรือเพื่อเดินทางท่องเที่ยว เดินทางเพื่อทำธุระส่วนตัวนะคะ การงานยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดี หากทำงานประจำ ก็จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าเพื่อนร่วมงาน แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านมีความมั่นใจมากจนเกินไป หัวร้อนนะคะ กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจมากจนเกินไปฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่าให้ท่านระมัดระวัง การตัดสินใจไม่ว่าท่านจะตัดสินใจเรื่องงานหรือแม้แต่เรื่องอะไรก็ตามคิดให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยตัดสินใจนะคะ ถ้าท่านคิดให้ละเอียดรอบคอบแล้วตัดสินใจมันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องค่ะ แต่หากท่านนะคะ ทำอะไรรวดเร็วเกินไปตัดสินใจรวดเร็วจนเกินไปไม่คิดให้ละเอียดรอบคอบ นะคะ คิดเร็วทำเร็ว ระวังจะเสียหายนะคะบางท่านนะคะถึงขั้นที่ว่างานเกิดความเสียหายจากการตัดสินใจผิดพลาดฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังการตัดสินใจของท่านให้มากๆบางเรื่องถ้าท่านไม่มีความมั่นใจให้ท่านขอความช่วยเหลือจากคนที่ท่านรักและเคารพจากคนที่ท่านไว้ใจก็ได้นะคะเพราะว่าท่านค่อนข้างที่จะ มีความมั่นใจในตัวเองมากจนเกินไประวังจะตัดสินใจผิดพลาดและมีใครบางคนในที่ทำงานหรือว่าบางคนนะคะจะนำความอึดอัดลำบากใจมาให้ช่วงนี้อย่าไว้ใจคนมากนะคะอย่าเชื่อใจมาคนอื่นมากจนเกินไประวังเขาจะทำให้ท่านเสียใจระวังโดนแทงข้างหลังระวังคนใส่ร้ายใส่ความระวังโดนกลั่นแกล้งรังแกการทำงานของท่านเป็นช่วงระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นแต่ก็อย่าไว้ใจคนมากจนเกินไปอย่าไปเล่าหรือระบายอะไรให้ใครฟังระวังโดนขโมยผลงานระวังเขาจะนำไปบอกต่อและเขาจะขยับขยายคำพูดท่านไม่ได้พูดเขาจะหาว่าท่านพูดโดยภาพรวมการงานของท่านนั้นยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีแต่ให้ระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆก็พอนะคะมาที่การเงินของท่านกันบ้างการเงินของท่าน ในช่วงสัปดาห์นี้ ขออภัยนะคะการเงินของท่านในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนนะคะเป็นช่วงที่ท่านจะมีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองนะคะค่อนข้างที่จะโชคดีมีข่าวดีเรื่องการเงินมีโชคลาภเรื่องเงินเงินทองทอง คือพูดง่ายๆเป็นครึ่งเดือนแรกที่ท่านหมุนเงินได้คล่องมีดวงได้เงินพิเศษ นะคะท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการทำงานหาเงินเพิ่มด้วยนะบางท่านก็ได้รับโอกาสดีๆเรื่องเงินเงินทองทองมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือท่านเรื่องเงินเงินทองทองหากติดขัดมีปัญหาด้านการเงินจะไม่มีคำว่าทางตัน ท่านจะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้ หรือนะคะ ช่วงนี้ จะมีคนให้เงินท่านใช้นะ แต่จะให้ในรูปแบบใดอาจจะให้ด้วยเสน่หาหรือว่าอาจจะมีคนนำงานมาให้และให้ค่าตอบแทนเป็นเงินก็เป็นไปได้คือพูดง่ายๆครึ่งเดือนแรกเป็นครึ่งเดือนแรกที่ท่านหมุนเงินเก่งหมุนเงินคล่องนะคะค่าใช้จ่ายของท่านจะ หมดเงินไปกับการเดินทางหมดเงินไปกับการช่วยเหลือใครบางคนภายในครอบครัว ฉะนั้นนะคะ ท่านจะต้อง มีสติในการช่วยเหลือคนอื่นช่วยด้วยเหตุด้วยผลอย่าช่วยเพราะใจดีจนเกินไประวังถูกหลอกถูกโกงเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคะอย่าเชื่อใจคนมากในเรื่องของการเงินเพราะว่าบางท่านในช่วงครึ่งเดือนแรกอาจจะมีการตัดสินใจนำเงินไปทำอะไรบางอย่างนะคะและท่านจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการแก้ไขกับปัญหาเพื่อจบปัญหาด้วยเช่นเดียวกันค่ะโดยภาพรวมการเงินของท่านยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีมีโชคลาภด้านการเงินแต่ว่าไม่เหมาะที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะขอย้ำนะเงินที่ท่านจะได้จะมาจากความรู้ความสามารถของตัวท่านเองไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะอ่าไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแน่นอนแต่หากท่านตั้งใจที่จะหาเงินจากตรงไหนขอเพียงท่านเดินเข้าไปหาและลงมือทำท่านจะได้เงินนั้นมานะคะหรือเดินทางแล้วจะได้เงินค่ะมีโชคลาภจากการเดินทางนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดก็อย่าใช้จ่ายตามใจตัวเองก็พอช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการเงินมีดวงได้เงินพิเศษค่ะการเงินไม่น่าเป็นห่วงนะคะแต่ก็อย่าได้ประมาทเรื่องการใช้จ่ายนะคะเพราะว่าตัวท่านเองก็ค่อนข้างที่จะอาจใช้เงินแบบสบายๆเกินไปไม่ค่อยคิดเยอะไม่ค่อยคิดมากอยากใช้ใช้อยากซื้อซื้ออยากซื้อกระเป๋ารองเท้าซื้ออยากไปเที่ยวไหนก็ไปเลยก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นอย่าใช้จ่ายเหมือนเด็กนะท่านจะต้องอ่า คิดให้เยอะๆท่านใดที่บ้านไหนมีเด็กมีบุตรหลานที่ยังเล็กท่านจะหมดเงินไปกับเด็ก ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะคะด้านความรักของท่านกันบ้างค่ะความรักของท่านในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ คนโสดในช่วงครึ่งเดือนแรกโอ้ ท่านเปิดใจไหมถ้าท่านเปิดใจมีโอกาสได้พบเจอคนที่ท่านถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วยนะคะและเขาจะมาจากทางไกลหรือไม่ก็จะได้เจอกันผ่านโลก โซเชียลออนไลน์เจอกันระหว่างการเดินทางเดินทาง อาจจะเป็นเดินทางท่องเที่ยวเดินทางเพื่อทำงานนะคะ มีโอกาสได้พบเจอคนที่ท่านถูกใจค่ะ ถ้าท่านเปิดใจนะ ความรักในคนโสดค่อนข้างที่จะดีแต่ยังไงก็ดู ประวัติของเขาให้ดีๆนะคะอย่าเพิ่งไว้เนื้อเชื่อใจเขามากจนเกินไป นะความรักในคนโสดอย่าเพิ่งใจร้อน ระวังนะคะคนที่เข้ามาใหม่จะเป็นโสดเฉพาะเวลาอยู่กับท่านแต่พอเช็คดูประวัติให้อ่าดีๆแล้วอ้าวกลับมีโรคที่สองที่สามเพิ่มเข้ามาอีกนะคะและระมัดระวังนะคะ คนที่เข้ามาเขาไม่ได้มาเพื่อความจริงใจนะบางครั้งถ้าท่านพลาดไม่เช็คไว้ใจเขามากนะคะท่านอาจจะเสียใจตกเป็นมือที่สามโดยที่ท่านไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้สำหรับคนมีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วชีวิตคู่ ในช่วงครึ่งเดือนแรกค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีหากติดขัดมีปัญหาคู่ครองคนรักจะช่วยเหลือท่านได้ทั้งเรื่องของการงานและการเงินนะคะถึงเขาจะช่วยได้ไม่เต็มที่แต่โดยภาพรวมก็เป็นครึ่งเดือนแรกที่ค่อนข้างที่จะมีความสุขได้เดินทางไปนั่นมานี่ด้วยกันหรืออาจจะได้เดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันก็ได้นะคะด้านการทำบุญนะคะถ้าท่านมีโอกาสได้ทำบุญแนะนำให้ท่านหาโอกาสทำบุญบ่อยๆถ้าท่านมีโอกาสได้ทำบุญให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้อื่นนะคะอาจจะเป็นการช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้หรือช่วยเหลือเด็กที่ ลำบากไม่มีคนดูแลก็ได้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับตัวท่านมากพลังงานดีๆจะเข้ามาไวนะคะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองท่านเหนือสิ่งอื่นใดนะคะก็อย่าได้ประมาทนะ ให้หมั่นสวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆนะคะ แล้วท่านจะได้รับสิ่งดีๆ หากเกิดเหตุคาดไม่ถึงมีปัญหาท่านก็จะแก้ไขได้ในที่สุดนั่นเองค่ะให้นับจาก วันที่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปให้ท่านหาโอกาสทำบุญเสริมดวงบ่อยๆนะคะทำเท่าที่ท่านสามารถทำได้สวดมนต์ก่อนนอนหรือว่านั่งสมาธิก่อนนอนก็ได้นะคะขออวยพรให้ชาวราศีมังกรทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองคิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้นนะคะกราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสวัสดีค่ะ